ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายความรักของชาวราศีมังกร ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ดวงชะตาตกตำแหน่ง นะครับประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน โชคชะตาความรักของคุณกำลังจะประดิษฐ์ประดอยครับ เพราะฉะนั้นการจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างคุณควรที่จะต้องริเริ่มเริ่มต้นแล้ว ตั้งแต่ปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับต้นปีขอทำนายว่า มีการริเริ่มทางด้านเรื่องความรัก ประดิษฐ์ประดอยทางด้านเรื่องความรักจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง ความรักของคุณจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย เริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับทุกสิ่งทุกอย่างดูชะตาชีวิตของคุณที่ตกตำแหน่งอะไร ผมบอกได้เลยว่าจิตใจของคุณเริ่มมั่นคงนะ มีความเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับเรื่องความรัก จะรักใครสักคนขอรักจริงดีกว่า นะครับรักจริงเกิดขึ้นในโชคชะตา การแบ่งแยกในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษากับตัวท่านไหมดูซิ นะครับเริ่มการเก็บเกี่ยวนะครับผมเริ่มที่จะออกผลแล้ว ออกผลออกดอก หนุนนำโชคชะตา นะครับผมแต่ดูซิว่าตกตำแหน่ง ครอบครัวสนับสนุนหรือไม่ผมบอกได้เลยว่าด้านซ้ายสามดาบด้านขวาสามดาบไม่ได้ นะครับคุณควรที่จะมุ่งมั่นตรงไปข้างหน้า จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างและความรักของคุณจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ความรุนแรงเกิดขึ้นสำหรับใครบางคน นะครับ ชาวราศีมังกรบ่งบอกได้เลยว่าไพ่เดทขึ้นเลยนะ นะครับเกี่ยวกับเรื่องความรัก นะครับผมความรักของคุณจะต้องระวัง ความรุนแรงอารมณ์ภาวะจิตใจ จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง และคุณจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับชะตาชีวิตตกตำแหน่งนะครับผมแช่มชื่นราบรื่นประสมเร็จ นะครับผมเป็นไปได้ด้วยดีสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านครับ ครับผมจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง และความสุขความเจริญจะบังเกิดนะครับผมข่าวดีข่าววิวาเกิดขึ้นได้ไหมได้สินะครับข่าววิวาเกิดขึ้นกับท่านได้สินะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดข่าววิวาเกิดขึ้นนะครับความรักของคุณจะสุขสมสมหวังคนคนนั้นนะครับที่เขารักคุณมากจะประจบประแจงเห็นหมาไหมครับ หมาคอยเลียแข้งเลียขาในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะครับเขาจะตามใจคุณ นะครับถือว่าเป็นข่าวดีนะครับถือเป็นข่าวดีนะครับ แช่มชื่นประสมเร็จสมหวังดังใจหมายนะครับผมอุปสรรคเข้ามา ท่านก็จัดแจงให้ดีไพ่ใบนี้หมอซันบอกว่า โชคชะตาของท่านนะครับมีดมันเป็นดาบสองคม นะครับมีดมันเป็นดาบสองคมท่านก็จัดแจง นะครับจัดแจงเลือกให้ดีนะครับไม่งั้นจะบาดตัวเองนะ นะครับความรักของคุณอาจจะบาดถูกตัวเองนะครับ นะครับในเมื่อมันมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น นะครับแต่โดยรวมแล้วยังไงความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องราวต่างๆในช่วงกลางปีบ้าง นะครับกลางปีฟ้าผ่าตรงกลางบ้าน นะครับกระวนกระวายตึงเครียดเกิดขึ้น นะครับไม่ค่อยราบรื่น ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับผมแต่คนคนนั้นก็ยังประจบประแจง นะครับเหมือนกับคุณเป็นคนฝ่ายเลือกมากกว่า นะครับเขาไม่ใช่ฝ่ายเลือก นะครับคุณเป็นฝ่ายเลือกคุณได้เปรียบเขาแต่ว่าคุณไม่ค่อยพอใจเขายังไม่ได้คนคนนี้ยังไม่ใช่ ขอคนที่ใช่ได้ไหม นะผมขอขอขอคนที่ใช่ได้ไหมยังไม่ได้อะคนนี้ ยังหล่อไม่พอหรือเปล่า นะครับยังสวยไม่พอนะครับการจัดแจง Wheel of Fortune เกิดขึ้นนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วความสุขสมหวังดังใจหมายจะประสบความสำเร็จแก่ตัวท่าน นะครับข่าวดีเกิดขึ้นนะครับผมโอเคครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ